คุณขาวันนี้วันที่13นะตอนนี้บนถนนสายบางแสนสาย2บ้านเราแหละตอนนี้เราติดอยู่ทางแยกสี่แยก
แหลมแท่น
แหลมแท่นกำลังจะเข้าบ้าน เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูเวลา กี่โมงแล้วไม่รู้
5 โมงกว่า
จะดูว่าจากตรงเนี้ยเข้าบ้านเราเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ว่าจะเปิดดู <laughs> ลืมพอนึกถึงไอ้โทรศัพท์ได้เอาหยิบมาถ่ายว่ามันเป็นงานสงกรานต์แทนที่เราจะถ่ายเนาะลืมนั่งเฉยอ่ะ พอถึงเวลาปั๊บนึกได้ก็มาถ่ายแบบนี้แหละ
นั่นเห็น
งงๆตัวเองนั่นเนี่ย
แล้วไหม ไอ้หนู ปล่อยสะดือดำดำมาโชว์สะดืออยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ก็ร้าน ร่มไม้ ตรงนี้ใกล้บ้านแล้วถึงแค่ของบ้านเราจากนี้ก็แค่
ประมาณ
200 เมตรเองมั้ง
200 เมตร
เนี่ยใกล้ถึงละใกล้ถึงซอยเราแล้วในที่สุดอะเราก็ โอ้เวรกรรม ยกได้นู่นบนถนนข้าวหลามก็เยอะอยู่นะแต่เราพยายามเลี่ยงตรงที่มันรถติดมากๆไง แต่ตอนคืนเนี่ย น่าจะยังเสียงดังแต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขาไม่ให้มีเสียงรถ เปิดเครื่องเสียงดังๆไม่มีนะ ปกติอะบางวันอะเราจะเห็นหู เสียงอะดังเข้าไปถึงในบ้านเลยจากตรงบ้านเราเนี่ยนะ ตรงนี้คือ บ้านร่มไม้ขาย อาหาร แต่ว่าในร้านเขานะปิดไฟเงียบเงียบ คือคนนะไม่รู้หรอกร้านเปิดเพราะอะไรไม่มีแสงเลยอ่ะเราเคยเข้าไปนี่มืดแล้วใครเขาอยากเข้าอ่ะปกติอ่ะเขาบอกว่าร้านที่จะเป็นพวกอะไรนะ ที่เรียก คนน่ะก็จะต้องรถที่
ไปได้เหรอเนี่ย ไปได้เหรอ
จะต้องมีเป็นไฟดีๆให้สว่างสว่างเขาเรียกฮวงจุ้ยดีอะเนาะ เนี่ยดูที่เนี่ยเราลืมไปจนกระทั่งรถมาหยุด
กี้ลืมเข้าตรงนู้นกันเข้าข้างหลัง
จนกระทั่ง ฮะ
ลืมเข้าข้างหลังเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ถึง <laughs> ลืมจริง
เราก็นึกว่าตรงนี้ง่ายอะ
โอ๊ย ตายแล้วไม่ได้นึกถึงเลยไม่ได้นึกถึงเลยเมื่อกี้นี่ก็ไปติดบนข้าวหลามลืมไปว่าบนข้าวหลามมาตัวดีเลยเพราะว่า โอ้ยแล้วตรงนี้นะกว่าจะเข้าบ้านได้นะคุณเอ้ย นานเลยอะครึ่งชั่วโมงได้เลยแล้วว่านะแต่เมื่อกี้ตั้งใจจะเปิดดู
ไปได้ยังเนี่ยคันเนี้ย
ยัง ออกขวาไหมล่ะแล้วเราค่อยไปเลี้ยวเข้าซ้าย
ไม่ได้ไม่ได้
เหรอ โอ้ย ตรงเนี้ยเป็นที่ติดเลย ปกติอะเราจะต้องเลี้ยวเข้าทางนู้นนะ แล้วเราเลยขับเลยมาจนถึงตรงนี้อ่ะ ตายเลยอ่ะ นู่น แล้วไม่มีรถขยับเลยนะเพราะเขาเล่นกันหมดไงคุณ ตรงนี้ก็สร้างไอ้นั่นใหม่ ตึกใหม่
เดี๋ยวถ้ากลับตรงนี้ได้กูกลับตรงนี้ก่อนไปเข้าตรงหลัง
เพื่อ อ๋อจะเลี้ยวกลับเหรอ น่าจะ
แต่มันก็จะถึงอยู่แล้ว
ง่ายกว่าบ้าน โอ้ใกล้จะถึงแล้วก็ทนทนเอาหน่อยขยับไปเรื่อยๆ
ไอ้คันนี้ไม่ขยับเลยเนี่ย
ออกขวาแล้วไปเลี้ยวขวาเอาดีไหมหรือไม่เอา
จะถึงแล้วทนนิดนึง
ถ้าเราออก22เราก็ต้องมายูเทิร์นอยู่ดีไหม อ๋อไม่ดิอ๋อเราเข้าหลัง <laughs> ลืมอีกแล้วดูสิ โหเรื่องลืมกับเรานี่เป็นกิจวัตรจริงๆโอ้ยนี่ใส่ชุดอะไรนะ
เนี่ยมาจอดนี่ ตะจรดักไว้หมดแล้วมั้งกูว่า
ชุดไทยเลย นี่ไงอ๋อขายน้ำขายน้ำขายน้ำแข็งของเราไปขวางมันอะมันเลยไอ้น้ำสาดเอาดูนี่อะ ตรงนี้ละใกล้ถึงบ้านเราเต็มทีแล้วคุณ <laughs> เรายังไม่ถึงบ้านเราเลย อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย ระวังสายยางนะ ต้องแล่น
เลี้ยวได้เลี้ยวเลยอ่ะ เข้าซอยไอ้นี่
จุดพักรถฟรีอ๋อซอย 20
เข้าซอย เข้าได้เหรอวะ
ตรงไหนอะ ยังไม่ถึงเลยอะถ้าจะถึงนี่มันต้องร้านผัก
ยังไม่ถึง โอ
เลยร้านผักหน่อย
้ ติดตรงตะจรมาขาย
เนี่ยสีเขียวนี่ไงเฮีย นั่นน่ะเข้าได้
เข้าได้
บริการสุขา ขนาดบอกห้ามใส่
มีแป้งติดแก้มนี่ภูมิใจจังเลยนะ
เนี่ยมันต้นไม้ตรงนี้แหละเฮียแล้วเข้าซอยอ่ะ เนี่ยเข้าซอยนี่ได้เลยเดี๋ยว
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วไม่ต้องอ่ะเข้าได้แล้วคราวนี้
แต่ว่าไอ้รถนี่มันบังอยู่ อ๋อเยโตเขามาขายตรงนี้ ทำดิฟไฟดิมันจะได้รู้ว่าจะเข้าอ่ะ
นู้นเข้าซอยนู้นซอยนี้
นี่ซอย 22นี่ไงเฮียแล้วไปทะลุนี่ไง
ไหนนี่ซอย24
ซอย24แล้วไปทะลุไอ้พะเนียง
ก็จะถึงอยู่แล้วเนี่ยก็เลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะโอเค โอเพ่นเท้า โอ้เนี่ยหยุดเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ย
โอ้ขวาง ว่ากูไม่เอาแล้วกูกลับแล้ว
ขายที่ดิน200ตารางวา เนี่ยเข้าตรงนี้เราไปออกพะเนียงแกงป่าก็ถึงบ้านเราแล้วถ้ามัน <laughs> ตัวจะรอเพื่อ ระวังหมา
เฮ้ยไอโม่มาเนี่ย
โอ้ตายแล้วลูก
ใช่ป่าวะใช่
ผอมมากอะ
เออ
ตาหมดแล้วอะ
แสดงว่าก็ยังมีกินมีอะไรอยู่มันไม่ผอมเท่าไหร่ มันจนแก่เฉย
แต่มันแก่จริงอะ
เราก็สังเวชจริงเลย กูก็เป็นนะไม่ใช่เป็นอย่างเดียวโม่วะ
<laughs> แก่กันหมดเลย
แก่กันหมดอ่ะ
อุ้ยระวังไก่เดี๋ยวทับไก่ตาย
หนีเลิกไกลเอ้ย ยังมาสร้างเวรสร้างกรรมมากูอีก
อ๋อมันไปละ อ๋อนี่ไงอ๋อเขาแสดงว่าเขาขายแล้ว อ๋อนี่ไงที่ว่าเว้นบ้าน
เลี้ยว ตรงนี้เลี้ยวตรงนู้นวะ
ตรงนู้นสิ เนี่ยเอาตรงนี้แหละเฮีย พอดีบ้านแต่นี่พอดี
ปิดเนี่ยวันนี้
อ๋อปิดเหรอ เขาให้ ระวัง อ้าวนี่เขาทำอะไรอีกอะลงรถ อ๋อ นี่จากบ้านนี่ก็6 นาทีนะคุณเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเปิดเนี่ย เข้าไป6 นาทีแล้วอะ ถึงแล้ว6 นาทีคุณ เมื่อกี้นะ แค่200 เมตรอะ โอเค ปิดก่อน ปิดก่อนนะจ๊ะ คุณขาตอนนี้5 โมง 5 โมงกว่า 5 โมงเย็นนะ ทีนี้ไป ที่ ศาลหน้าศาลมาเนาะเขามีกิจกรรมงานกาชาด ประจำจังหวัดชลบุรีเนาะแล้วทีนี้ ออกจากตรงนั้นก็ประมาณบ่าย 2 โมงมั้งแล้วก็มาแวะตลาดหาดวอนเพื่อซื้อกับข้าว หลังจากนั้นก็ออกมาทีนี้ก็ออกมาจากตลาดหาดวอนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ติดเนาะแต่ที่มาติดนี่ก็คือตรงที่ ถนนสาย2ถนนบ้านเราเนี่ยแหละที่เคยบอกว่ารถจะติดมาก2 วันก่อนไม่ติดเยอะนะแต่วันเนี้ยติดซะแล้วทั้งที่เป็นวันที่15 เมษายน 2567เนาะ2 วันก่อนน่ะแล่นได้แต่ตอนเนี้ย รถไอ้ตรงนี้เต็มไปหมดซึ่ง ถ้าเป็นด้านขวาของเราอ่ะจะออก ถนนข้าวหลามถนนข้าวหลามอ่ะเขาให้มีรถใหญ่รถน้ำมาเข้าได้แต่ถนนสายเนี้ยเขาไม่ได้ให้น้ำ รถน้ำเข้า แล้วก็ไม่ใช่เป็นถนนสำหรับเล่นด้วยซ้ำ ปรากฏว่าตรงนี้เต็มไปหมดเลยอะแล้วตอนนี้5:23นะจะดูว่า รถมันจอดเล่นอยู่นะจะดูว่าจากตรงเนี้ยประมาณไม่ถึง2 กิโลบ้านเราอะ จะถึงบ้านสักกี่โมง ปกติอะครึ่งชั่วโมงที่เราเคยบอกว่าถ้ามีงานเทศกาลสงกรานต์เนี่ย จะติดเป็นครึ่งชั่วโมงเลยขนาดจะถึงบ้านอีกแค่200 เมตรนะ แต่วันเนี้ย ก็แล่นไปได้เรื่อยๆคือไม่ชะงักแต่ว่างั้นเถอะ เนี่ยเล่นสงกรานต์กันวันนั้นก็ เต็มถนนเลยอะเราถึงบอกว่าทางบ้านเราเนี่ย เดือนเมษาเราไม่ค่อยได้อยู่หรอกเพราะว่า ออกไปไหนลำบาก ขนาดจะออกจากนอกบ้านนะแต่ว่า 2-3 วันเนี้ยมันยังไม่ติดเยอะไง แต่วันเนี้ยติดเยอะเลยอะ ฝั่งนี้ก็หนึบนะฝั่งนู้นก็หนึบ แล้วก็คุณได้ยินเสียงเพลงไหมอะเราก็กลัวว่าไอ้เสียงเพลงพวกนี้มันลอดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ YouTube อ่ะมันตัดไอ้นั่นเราไงหาว่าลิขสิทธิ์อ่ะแล้วบางทีเราต้อง เบาเสียงอ่ะ ทีนี้เบาเสียงอ่ะไม่รู้ว่ามัน คุณขาวันนี้เราออกมาอีกแล้ว เบาๆคุณลม วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2567 เมื่อวานนี้เราก็ออกมาพอออกมาลืมถ่ายตั้งแต่แรก พอกลับจะถึงบ้านนึกได้เอาถ่ายตรงเนี้ยคุณเขาเรียกสี่แยกแหลมแท่น ตรงนี้นะคุณดูทางนู้นน่ะ ที่เป็นแหลมๆอ่ะ เป็น ค่ายทหารเนาะ ที่ใครเข้ามาสร้างไว้ลืมไปแล้วว่าคุณลม นู่นน่ะ คนไม่เยอะอ่ะปีเนี้ยแปลก ปกติทุกปีนะ ติดเลยอ่ะนี่ไม่ติดอ่ะ แล่นไปสบายๆ เมื่อกี้ก็กลับรถมาทันด้วย ปกติกว่าจะออกจากซอยได้นี่นะโหยนานมาก อันนี้ อะไรเนี่ยวันไหลวันแม่นะ16 17 เมษายนนะคุณ วันนี้วันที่14 13 14คนไม่เยอะอะ ระวังมอไซค์นะคุณลม มันชิดจังอะเห็นไหมจะตัดแล้ว ดูมันขับ ดูมันขับ จะรีบไปไหนไม่รู้น่ะ นั่นตัดหน้ารถเขาอีก ไอ้พวกนี้ไม่รู้มันกินเหล้าพอแต่ว่าปีนี้เขาห้ามดื่มเหล้าอะ 2,000 เลยนะ โดนปรับอะ เอาน่ะสาดเบาๆเฮียเบาๆมันจะรอน้ำกัน
จะทำยังไงเขาสาดก็สาดกันสิ
ไม่เดี๋ยวเกิดเขาหยุดรับน้ำกัน
ต้องห้าม
เดี๋ยวมันหยุด
เราจะไปห้ามอะไรเขาได้เขาเป็นคน
รับน้ำเสร็จแล้ว พอหยุดรับน้ำคุณก็ตูดชนเขาไงที่บอกเนี่ย คุณ
เขาสาดกันเราจะไปรู้ได้ไงว่าจะสาดตอนไหน
เอาเขายกถังเราเห็นอยู่ถึงได้บอกไง
บางทียกแล้วก็ไม่สาดก็มี
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาหยุดแล้วคุณหยุดไม่ทันชนตูดเขาคุณจะว่าไงอะ
เป็นความรับผิดชอบของเรา
จริงเหรอ
เพราะเขาอยู่ข้างหน้า ไอ้คนหลังรับผิดชอบเราอีกที
ไม่เยอะอะปีนี้ไม่เยอะ สงสัยเด็กที่จะเล่นไปกันหมดแล้วเหลือไม่เยอะ
โควิดเอาไปกินหมดแล้วมั้ง
กุ๊กมันทะเล อ๋อมันทะเลหมายถึง
พี่สาวชาวทุ่งเจ้ามุ่งสู่กรุงเมืองหลวงบัดเดียวนี้เจ้าพุ่มพวง
พวก กุ้งปูปลาหอย
จึงเลยได้เป็น ดารา พี่สาวชาวไพรเคยได้ขี่ควายในท้องนา มานั่งรถยนต์มอเตอร์คาร์เสริมทรงใบหน้าท่าทางดูเก๋ ก่อนสาวอยู่บ้านงานนั้นเจ้ามันเวียนหา ประเดี๋ยวนี้เจ้าแก้วตา เช้าขึ้นก็หา เย็นเฮ อีสาวชาวไพรเคยได้ขี่ควายร้องยี่เก มาบาดเดียวนี้กลับทุ่มเท ร้องเพลงฝรั่งตามหนังในโรง ไปหัด เต้น หัดรำไปตามทำนองอ่านเสียงขลุ่ยและเสียงกลองของไทยมิเคยพะวง ก่อนอยู่บ้านนาน้องข้าก็เพียงแต่รำวงมาอยู่เมืองกรุงชมยงลิเกรำวงมาลา สมัย ห่วงสาวดาวรุ่งจะพุ่งตกดินสิ้นแสง เหมือนดังนกบินนาสิ้นแรงร่วงโรยสู่เหวอบาย ห่วงสาวดาวสิ้นไร้ที่อยู่กินคนเขาทำลายหนุ่มท้องนาจะมอบกายหัวใจให้เจ้าถ้าสาวขึ้นมา มีอะไรยายะยะยาอะไรเนี่ย
ซีฟู้ดซีฟู้ดก็ใช่
แขกเหรอ นี่ไง พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยไม่แขกไง นั่นน่ะ นั่นเขาจะสาดแต่ไม่สาดใช่ไหม
ก็ไม่สาดเพราะเห็นไม่มีสาวก็ไม่สาดไง บางร้านอาหารเนี่ยนะ ตอนที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงอ่ะคือเป็นทรงธรรมดาธรรมดาโอ้ยคนเข้าคึกคืนเลยอ่ะ พอหยุดไปเพื่อปรับปรุงแป๊บเนี่ยกลับมาเป็นที่เดิมแล้วก็สวยกว่า ไม่มีคนเข้าอ่ะแปลก เหมือนพอปรับปรุงปั๊บเนี่ยคนหายปั๊บหายยาวเลยอ่ะ เลยกลายเป็นไม่ค่อยมีคน อย่างร้านอาหารของคุณแหม่มเนี่ยนะตอนนู้นน่ะที่เป็นทรงเก่าอยู่อ่ะ เอ้ยเราเห็นรถเต็มไปหมดเลยจอดเข้าไปจอดข้างในนะแต่ตอนนั้นน่ะเหมือนเป็นทรงบ้านไม้ แล้วก็ เป็นทรงธรรมชาติอ่ะ ของสวนอาหารน่ะ โหแต่พอเขาแต่งใหม่เป็น แบบทันสมัยขึ้นน่ะ คนรถก็ไม่ค่อยเข้าเนาะ เราก็งงๆว่าแค่เปลี่ยนอะไรบางอย่างปั๊บเนี่ย คนก็หายไปเนาะ แปลก ตรงนี้เขตอ่างศิลาแล้วนะคุณ จะไปศาล หน้าศาลน่ะ แถว แถวกลางชลบุรีอ่ะเขาจะมี งานประจำปี ก็เลยจะไปดู ว่าเขามีอะไร เพิ่มไหมแต่อาหารหรือของอะไรเล่นๆเนี่ยแพงมากแต่ที่นี่แพงหมดอ่ะ ทุกที่ ค่าครองชีพสูง สูงทีเดียว แต่อย่างว่ามันเป็น จังหวัดท่องเที่ยว ก็เลยทุกอย่างแพงหมด บางที ตอนที่เราไปเที่ยวระยองอ่ะ ปลาหมึกย่างอ่ะ ที่นู่นกลับถูกกว่านะ ที่ปลาหมึกย่างเป็นไม้ๆอ่ะเนาะ ไม้25 30เนี่ยคือ เป็นตัวแหละปลาหมึกอ่ะ เขาเรียกปลาหมึกกล้วยไหม ตัวใหญ่กว่าที่นี่ไง แต่ของที่นี่เขาก็มี20 25 30นั่นแหละแต่ว่าตัวมันเล็กกว่ากัน นี่คือบนถนนที่จะ สู่ถนนอ่างศิลานะ อันนี้ก็คืออ่างศิลากับบางแสนถนนนะ ชื่อ ตลาดเก่าอ่างศิลา2519 เคยเข้าไปแล้วแต่ก็เงียบหงอยเหงา มันไม่ได้คึกคัก เหมือนก่อนช่วงโควิดเนาะหลังจากโควิดเนี่ยโหมัน สถานที่มันเงียบหงอยเหงาไปหมดเลยอะ นี่โรงเรียนพระตำหนักมหาราช โอ้ยเหมารถมาเล่นกันเลยอะ เช่าเหมารถเล่น เดินทางไปที่ ตรงเหมือนศาลากลาง จังหวัดแต่ประมาณนั้นน่ะตรงนั้นจะเป็นศูนย์ราชการเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเขามักจะมีกิจกรรมตรงนั้นกัน เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเขา มีกิจกรรมอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ก็ไปถ่าย ที่เซ็นทรัลที่ไป หาอาหารทาน วันก่อนมั้งจำไม่ได้ แล้วก็มีครัวคุณต่อยเข้ามา จัด ขายอาหารกัน โอ้ยคนแน่นไปหมดเลย ที่เซ็นทรัล ไม่รู้จัดกี่วันนะน่าจะถึงวันที่17หรือเปล่าไม่รู้อะ แล้วก็ที่เนี่ยวันที่16 17ก็คือวันไหล ก่อพระทรายกันนั่นแหละ แล้วก็มีการประกวดกันแล้วก็มีคอนเสิร์ต ทุกปีเขาก็มี ปีที่แล้วเราก็ไปถ่ายที่เขาประกวดกองทรายกันอะ เดี๋ยวปีนี้ก็จะไปอีก ตรงนี้มีสถาบันพลังจิตตานุภาพของ หลวงพ่อวิริยังด้วยนี่คุณเห็นรูปหลวงพ่อไหม เมื่อปี59ก่อนที่เราจะไปแคนาดาเราก็มาตรงนี้แหละ แล้วมาอยู่ตรงนี้เข้าไปว่าจะไปฝึกจิตเนาะ สมาธิอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาบอกว่าที่แคนาดาก็มีนะ เราก็ไปแล้วเราก็ไปตาม วัด ของหลวงพ่อวิริยังอะ ที่แวนคูเวอร์ ก็ไปเจอน้องพร แต่ตอนนี้น้องพรก็ยังพอมาเที่ยวก็มาเจอกันแล้วก็ ไปเที่ยวด้วยกัน แต่ตอนนี้น้องพรกลับไปที่แวนคูเวอร์แล้ว แต่ต้นพวกนี้คือ ปลาอะไรคือคุณลมที่เป็นไอ เสาไฟอ่ะ มันเป็นเหมือนกระดูกปลาเหรอ เออเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหม เนี่ย เขาทำเสาไฟสวยแล้วอ่ะ แกนฮิว ขับรถเข้า กลางเมืองชลซะหน่อย ทัฟเฟิลเฮาส์ตรงนี้มีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านมั่งมี เห็นเข้าไปใน เฟซ มีคนมาอุดหนุนเยอะอยู่ แล้วก็สถานที่เขาสวยเรายังไม่ได้ลองเข้าไปเลยอ่ะ จะหลายเวลาแล้วไม่ได้เข้า อำเภอเมืองชลน่ะตรงไปแล้วก็ซ้ายจะเป็น เข้ากรุงเทพสะพานชลมารควิถีเนาะ เราก็ไปอยู่บ่อยๆแต่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวไปตัดต่อเอาโอเคแค่นี้ก่อนนะ